ดีจ้าทุกคนวันนี้จะมาแนะนำอาหารดังในมาเลเซีย Sambal Petai Sambal Petai ก็คือสะตอผัดเครื่องกุ้งแห้ง วัตถุดิบที่ต้องเตรียมมีดังต่อไปนี้ น้ำมะขามหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็อันนี้ก็คือ Sambal Petai วัตถุดิบมีพริกแดง กะปิกระเทียม แล้วก็กุ้งแห้งจ้า โขลกให้เข้ากันเลย ก่อนทำกับข้าวสะตออย่าลืมแช่น้ำก่อนนะจ๊ะ มันจะพองขึ้นมาอีก และดูสดจ้า และอันนี้ก็คือหมูสับ สามร้อย กรัม น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวกับหอมหัวใหญ่สไลด์เป็นแผ่นบางๆนะจ๊ะ วัตถุดิบทุกอย่างพร้อมแล้วเรามาลงมือทำกันเลย เทน้ำมันลงไป ใช้ไฟอ่อนหรือกลางนะคะ อัตราส่วนวัตถุดิบทุกอย่างจะเขียนไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะจ๊ะ พอหลังจากน้ำมันร้อนดีแล้ว เราก็ใส่ Sambal Belacan ที่เราโขลกเมื่อตะกี้เนี่ยลงไปได้เลย ผัดให้หอมฉุยเลยนะจ๊ะ เมนูนี้ดังที่สุดเลยในมาเลเซีย แล้วเจสซี่ก็เชื่อว่าในภาคใต้ของเมืองไทยก็มีเมนูนี้เหมือนกัน แต่ไม่แน่ใจเมนูนี้ภาคใต้เขาเรียกอะไร แต่ในมาเลเซียเขาเรียกว่า Sambal Petai ปะไต้ในภาษามาเลเซียเขาเรียกว่าสะตอจ้า ขอบอกเลยนะจ๊ะ รสชาติที่แนะนำในวันนี้เหมือนเด๊ะเลยกับคนแขกเขาทำหลังจากน้ำพริกของเราหอมดีแล้วเราก็ใส่หมูสับของเราลงไปเลย ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยจ้า พอคลุกเคล้าดีแล้วรู้สึกแห้งไปนิดนึง ก็เติมน้ำไปนิดนึงก็ได้แล้วนะคะ พอคลุกคลิก เมนูนี้ไม่จำเป็นต้องใช้น้ำเยอะ พอคลุกคลิกคลุกคลิกก็ได้แล้ว ผัดให้หมูสุกเลยนะจ๊ะหลังจากหมูสุกแล้วเราก็ใส่น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวลงไปเลย ตามมาด้วยน้ำมะขามเปียก เจสซี่ใช้มะขามเปียกหนึ่งช้อนโต๊ะผสมกับน้ำดื่มนะคะ มันเลยดูเยอะอย่างนี้ แล้วก็ผัดต่อไปเลย ถ้าเกิดน้ำตาลมะพร้าวของเรายังเป็นก้อนๆ เราก็เคาะเคาะเคาะกระเทาะกระเทาะมันให้มันแหลกอย่างนี้นะจ๊ะ หลังจากนั้นก็ใส่น้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็ผัดคลุกเข้าให้เข้ากันเลย พอหลังจากคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้ว แล้วก็เนื้อหมูของเราก็สุกแล้ว เวลานี้เราค่อยใส่สะตอของเราลงไปได้เลย สะตอกับหอมหัวใหญ่ใส่ไว้เป็นครั้งสุดท้ายนะคะ เป็นขั้นตอนสุดท้าย สะตอตอนที่เราผัดอย่าผัดนานเกินไปล่ะ ถ้าผัดนานเกินไปมันจะไม่อร่อย ตอนนี้ก็ใส่หอมหัวใหญ่เลย หลังจากนั้นก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันเลย เคล็ดลับที่จะทำให้สะตออร่อยก็คือผัดประมาณ สาม นาทีก็ได้แล้วนะคะ พอกรอบๆ แต่อย่ามากกว่า สาม นาทีล่ะ มันจะดูขมไปเลยแล้วไม่อร่อย นี่คือเคล็ดลับจากปักใต้นะเนี่ย ผัดไปเสร็จแล้ว สาม นาที เมนูนี้ง่ายมากเลยใช่ไหม เตรียมได้เลย ขึ้นโต๊ะได้เลยจ้าเมนูนี้ที่ต้องกังวลคือข้าวเปล่านะคะ อย่าลืมหุงข้าวให้เยอะๆล่ะ รับรองข้าวจานหนึ่งไม่เคยพอสำหรับเมนูนี้ เจสซี่ก็ยังซัดไปเลย สาม จานนะวันนี้ แหม่ดูแล้วน่าทานมากๆเลย กลิ่นก็หอมฉุยเลย ลองทำตามดูนะจ๊ะ ซัมบาปะใต้ เอาละค่ะ ถ้าชอบวิดีโอคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะคลิปหน้าจะมาแนะนำอาหารอะไรอีก เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ บายจ้า